วันนี้ครัวบ้านๆทำอาหารง่ายๆนะคะ ต้มจืด กินซดน้ำคล่องคล่องคล่องคอค่ะ วันนี้ป้าปูทำต้มจืด ต้มน้ำให้เดือด ป้าใส่ซีอิ๊วขาว แล้วก็ใส่ผงชูรสใส่เกลือ แค่นี้แหละค่ะ แล้วก็รสดีไปหน่อยนึง แล้วป้าก็ปั้นหมูบดใส่ลงไปนะคะ หมูบดป้าก็ใส่พริกไทยกระเทียมรากผักชีค่ะ ตำๆแล้วก็เอามาใส่หมูบดนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันหอย แล้วก็ใส่รสดีไปหน่อยนึง แล้วก็ใส่วุ้นเส้นที่แช่น้ำไว้เอามาปั้นๆรวมกันค่ะ แล้วก็เอามาใส่ตอนน้ำเขาเดือดนี่แหละค่ะ ก็รอให้จนฝ่าหมูเขาจะลอยตัวขึ้นมาค่ะ วันนี้ทำกินแบบง่ายๆค่ะ เมนูง่ายๆ เมนูบ้านๆ ซดน้ำคล่องๆคอ น้ำเขาใสๆไหมคะ นี่น้ำก็เดือดแล้ว หมูเขาก็เริ่มลอยขึ้นมาแล้วค่ะ แล้วป้าก็ใส่หัวไชเท้า ป้าเอามาหั่น หัวไชเท้านี่ก็เหลือจากแกงส้มที่แล้วนะคะ มันลูกใหญ่จัดป้าตัดไปครึ่งหนึ่ง กับกะหล่ำปีก็ตัดไปครึ่งหัว เอาไปแกงส้ม แล้วก็เอามาเหลือมาแกงจืดนี่แหละค่ะ แล้วก็ใส่กะหล่ำปีด้วยนะคะ ต้มให้เขาสุกก่อน ให้หัวไชเท้าเขานิ่มหน่อยก่อน แล้วป้าก็จะมาใส่เต้าหู้ไข่ค่ะ ซื้อมาสองหลอด ใส่เต้าหู้ไข่ลงไปสักพักหนึ่ง แล้วเดี๋ยวป้าก็จะใส่กะหล่ำปี น้ำป้าชิมเรียบร้อยแล้วค่ะ กำลังใช้ได้ อร่อยแล้ว ใส่เกลือปรุงไปอีกนิดหนึ่ง ทีแรกเขาอ่อนเค็มไปหน่อย แล้วป้าก็ใส่ซีอิ๊วขาวเพิ่มไปอีกหน่อยหนึ่ง พอแล้วกันน้ำแกง แล้วก็พริกไทยกระเทียมรากผักชี ป้าก็ตำไว้แล้วนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปด้วยค่ะ น้ำน้อยทำแค่พอกินแค่มื้อเดียวค่ะ กินหลายๆมื้อก็เบื่อ แล้วก็กดกดกดเข้าไปให้ท่วมน้ำค่ะ เห็นไหมคะ ซดน้ำคล่องๆคอค่ะ กินกับยำมะม่วงตอนเช้าที่เหลือไว้ ยำมะม่วงกินกับข้าวค่ะ น่าทานไหมคะเนี่ยแต่ว่าเต้าหู้เขาแตก <laughs> ป้าก็เอาไปชิมหน่อย แต่ต้องมีหมูติดไปชิมด้วยค่ะ <laughs> ไหมคะ ป้าลืมใส่พริกไทยกระเทียมรากผักชีค่ะ ตำเอาไว้ลืมใส่ ป้าก็เคี่ยวไปอีกพักหนึ่ง แต่จริงๆแล้วป้าก็ต้องใส่ไอ้นี่ด้วยนะคะ ไอ้กระเทียมเอามาเจียวใส่ แต่ป้าไม่ได้ทำหรอกค่ะ แกงน้อยก็เลยไม่ได้ใส่ เอาแบบนี้ใช้ได้แล้ว ใส่ต้นหอมผักชีก็ซดน้ำได้แล้วค่ะ ทำแบบง่ายๆ ทานเอง แค่นี้ค่ะ